สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันอาทิตย์นะครับฝนตกแต่เช้าเลยนะครับผมดูนะครับวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดงานนะครับวันนี้ก็ทำงานวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมดูนะครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม ฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนมีฝนปรอยๆลงมาด้วยนะครับผม โอ้หน้าฝนก็เป็นแบบนี้แหละครับดูนะครับ ครับดูชมบรรยากาศนะครับผม วันอาทิตย์ก็ต้องทำงานนะครับไม่ได้หยุดนะครับ สถานที่ทำงานก็ผมก็อยู่นี่แหละครับ วารินชำราบอุบลนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศฝนตกทั้งวันละครับวันนี้ ดูนะครับดูนะครับฝนตกฝนตกฝนตกนะครับทำงานวนไปครับ เพื่อนๆเขาคงมีวันหยุดวันอาทิตย์นะเนาะเราทำงานไม่มีวันหยุดเลยนะครับ นะครับดูนะครับทำงานวันเสาร์วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ทำงานวนไปวนไปครับวนไปวนไป ทำงานคงไม่มีวันหยุดหรอกครับ ถ้าจะอยู่ก็ต้องลานะครับไม่ ห้ามป่วย ห้ามขาด ทุกวันนี้ต้องอาศัยขอบคุณ ร่างกายด้วยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเรา ต้องอาศัยร่างกายนะครับห้ามหยุดด้วยนะครับตอนนี้ทำงานปีหนึ่งก็365วันก็คงจะเต็ม365วันแล้วครับ นอกจากลาไปทำธุระเราก็ต้องแจ้งล่วงหน้า เวลาป่วยเราก็ต้องมีใบลา ใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับผม ทำงานวนไปครับเพื่อนๆครับ นะครับ ฝน มีฝนปรอยๆตลอดเลยนะวันนี้ ฝน หน้าฝนก็ลำบากแบบนี้แล้วครับเนาะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆมีร่มก็ถือร่มมีเสื้อกันฝนก็ถือเสื้อกันฝนนะครับ พวกเพื่อนๆที่มีรถ ใหญ่นะเนาะรถปิกอัพรถเก๋งก็สบายหน่อยไม่ต้องตากฝนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ลำบากหน่อยนะครับไม่มีเสื้อกันฝนสำรองไว้ใต้เบาะรถนะครับ ไม่มีใครดูแลเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับเพื่อนๆครับผม ดูไว้นะครับโอ้บรรยากาศตอนเช้าๆฝนตกนะครับ ทำงานวนไปวนไปนะครับเพื่อนๆครับโอ้บรรยากาศที่ทำงานนะครับ ดูดูนะครับ ดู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 ฝนมันมาอีกทุกตั้งแต่เช้าแล้วครับเมื่อเช้าก็ ดีนะไม่แรงเท่าไหร่พอฝนหยุดก็ออกจากบ้านเลย ก็ไปปล่อยมาแล้วครับแต่ไม่ถึงกับเปียก แต่เมื่อตอนหัวค่ำก็หนักเลยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ทำงานวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์ก็ยังทำนะครับ ดูดูดูโอ้ร้านค้าก็ไม่เขาก็ไม่เปิดขายนะเขาอยู่วันอาทิตย์ วันนี้คงมีอะไรกินแล้วครับด้วย นี่ร้านค้าก็ปิดแล้วนะ เราจะกินอะไรเนาะวันนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านทุกช่องด้วยนะครับผมยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับดูด้วยครับผมโอ้นะ สุดยอดไปเลยบรรยากาศแบบ อากาศมันไม่ร้อนนะเนาะเวลาฝนตกมันไม่ร้อน เราก็ทำงานได้ ไม่ร้อน ถ้าวันไหนฝนไม่ตกละโอ้โหแดดออกนี่ยังร้อนแล้วนะครับ ครับ อากาศ หน้าฝนก็ประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวก็มีฝนเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็มีฝนอยู่อย่างไงถ้าพายุเข้าก็ยาวแล้วครับ จะตกยาวๆไปเลยเนี่ยพายุได้ยินข่าวว่าพายุเข้านะครับ มันก็จะถึงเวลาก็ตกนะครับ ไปมาลำบากนะครับ ดูนะครับเพื่อนครับโอ้ขอกำลังใจด้วยนะครับดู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 นะครับ ขณะวันอาทิตย์รถยังวิ่งกัน บางท่านก็ได้หยุดงานบางท่านอย่างพวกผมนี่ก็ไม่ได้หยุดนะครับเพื่อนๆบางคนก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะครับผม นะครับดูนะครับเพื่อนๆ เยี่ยมไปเลยอากาศ เย็นสบายนะครับ แต่ต้องดูแลสุขภาพด้วยหน้าฝน เริ่มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับ ลินนะฝนปล่อยๆมาตลอดเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมและก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับผมครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม